วันนี้เรายังอยู่ที่หมู่ห้าครับบ้านเพกาตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาบอกว่ามีความภูมิใจและมั่นใจในผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์มากครับเธอกล้าที่จะทำนะครับทุเรียนสามปีสี่เดือนของเธอนั้นออกสาวทำสาวให้ออกผลผลิตมาซึ่งมีทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบกว่าต้นเนี่ยเป็นทุเรียนหมอนทองซะประมาณสองร้อยยี่สิบต้นกระดุมอีกหนึ่งร้อยแปดสิบต้นครับและสำคัญครับมีมูซันคิงด้วยอีกประมาณสักสามสิบต้นเธอบอกว่าทั้งหมดเนี่ยจะทำสาวให้ดูกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์เธอบอกว่ามั่นใจมากที่สำคัญครับเธอบอกขนาดเนี้ยดอกเห็นแล้วนะครับความเป็นไปได้ที่จะได้ถึงยี่สิบลูกถึงสามสิบลูกต่อต้นเธอบอกมั่นใจจะทำให้ได้ขนาดนั้นและความมั่นใจอย่างนี้เป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมีชื่อมีเสียงว่าอย่างไรครับ
เอ่อทองสุขพลอยชัยศรีค่ะเอ่ออยู่หมู่ห้าตกพรมค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็เห็นว่าเป็นภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ค่ะ
เราทำหน้าที่อะไรบ้างครับในฐานะภรรยา
ก็ทำทั่วไปอะค่ะก็อืมเป็นแม่บ้านแล้วก็ทำสวน
ทำสวน
ค่ะ
นี่คือหน้าที่ของภรรยาผู้ใหญ่บ้านถูกไหมครับตรงนี้เรามีทั้งหมดกี่ไร่ยังไงครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันอยู่สิบสี่ถึงสิบห้าไร่อะค่ะ
สิบสี่สิบห้าไร่
จ้ะ
เราปลูกทุเรียนเนี่ยอายุกี่ปีครับ
ก็สามปีก็สี่เดือนค่ะ
สามปีสี่เดือน
ค่ะ
มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็มีกระดุมมีหมอนทองแล้วก็มีมูลสันคิงค่ะ
เหตุอะไรถึงปลูกหลากหลายสายพันธุ์อย่างนี้ครับ
ตลาดเขาต้องการยังไงเราก็ต้องมีให้เขามั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหมายความว่ารองรับตลาด
ใช่ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นมาข้างหน้า
ใช่ค่ะ
เรามีหมอนทองกี่ต้นครับ
ประมาณสองร้อยยี่สิบกว่าต้นนะคะ
สองร้อยยี่สิบต้นนะครับแล้วก็กระดุมเท่าไหร่ครับ
ค่ะ กระดุมร้อยแปดสิบต้นค่ะ
ร้อยแปดสิบต้นมูซังคิงเหรอครับ
อยู่สามสิบกว่าต้นค่ะ
สามสิบกว่าต้น
ค่ะ
การปลูกอย่างนี้การดูแลแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันนิดหน่อยอะค่ะก็เรื่องพ่นยาให้น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องอยู่กันคนละโซนนะคะเพราะกระดุมเนี่ยเขาจะส่วนมากเขาจะเอาแบบถ้าเราจะเอาลูกเอาดอกอะคือเราต้องทำให้มันโศก
อ๋อต้องกักโศกมัน
ใช่
เฉพาะกระดุมใช่ไหมครับ
ใช่เฉพาะกระดุมก็หมอนเหมือนกันค่ะหมอนแต่เราจะทำน้อยกว่ากระดุมคือจะปล่อยน้ำน้อยกว่ากระดุมนิดนึงอะค่ะ
อ๋อหมายความว่านิสัยของกระดุมชอบน้ำมากกว่าหรือยังไงครับ
ก็คล้ายๆกันนะคะก็มันก็อยู่เหมือนกินกินคล้ายๆกันนะคะแต่
คล้ายๆกันแต่ว่าแตกต่างกันนิดหน่อย
ถ้าแต่ แตกต่างกันนิดนึง
ครับก็ถือว่าไม่ยากอะไรต่อการดูแล
จ้ะจ้ะ
และขนาดนี้อายุของเขาเนี่ยทั้งสามสายพันธุ์เนี่ยอายุเขาอยู่ที่
สามปีสี่เดือน
สามปีสี่เดือน
ค่ะ
และตอนที่เราจะอยากจะทำสาวเขาเนี่ยเราคิดยังไงถึงกล้าที่จะสามปีสี่เดือนให้เขามีผลผลิตแล้วเนี่ยครับ
ก็เราก็คิดว่ามันต้องทำได้อะค่ะเพราะเราใช้ตัวนี้อยู่อะค่ะ
ใช้มานานหรือยังครับ
ใช้มาอยู่เราเจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีแล้วถึงมั่นใจความมั่นใจตรงนี้เราทำตรงนี้ครับแล้วเรามีทำอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมหมายความว่าเช่นมีสารเพิ่มเติมอะไรเพื่อกระตุ้นตาดอกอะไรมีไหมครับ
จ้ะ เราเราใช้กระตุ้นตาดอกอยู่ประจำอยู่แล้วอะค่ะ
กระตุ้นตาดอกประจำนะครับแล้ว
จ้ะเพราะว่าถ้าเราจะทำสารหรือทำอะไรเงี้ยทำเสร็จประมาณสักสิบวันสิบห้าวันเราต้องใช้ตัวเนี้ยกระตุ้น
กระตุ้นตาดอก
กระตุ้นตาดอก
ก็นี่หมายความว่าเรากล้าเพราะว่าเรา สะสมอาหารไว้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะสะสมตัวนี้ตลอด
ใน ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มปลูกมาเลย
ใช่ค่ะตั้งแต่เริ่มปลูกเริ่มแรกเริ่มปลูกเริ่มทำเริ่มมีดอกคือเราใช้ตัวเนี้ยตลอด
ครับ ตลอดในสามสายพันธุ์นี่อะไรที่เขาเรียกว่าออกดอกกระตุ้นตาดอกช้าสุดยากสุดครับ
จ้ะ จะเป็นมูลซันคิง
มูซันคิง
จ้ะเพราะไม่มันมันมันส่วนมากมันจะออกจะออกไม่ดีอ่ะคือคือคือว่าสายพันธุ์เขาจะเป็นอย่างเงี้ย
นิสัยเขา
เออนิสัยเขาแต่พวกหมอนพวกอะไรนี่คือ
นิสัยเขาเป็น จะออกมาตามใจเราเลย
ออกดี ใช่ออกมาตามใจ
ตามที่เราต้องการเลย
ใช่แล้วก็กระดุมเหมือนกันกระดุมก็ใช่
ก็ดูเหมือนกันนะครับ เอาละครับพออย่างนี้เราทำอย่างนี้นะครับ ดอกในขนาดนี้เราถือว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์ต้นสามปีสี่เดือนเนี่ยอย่างหมอนทองก่อนอย่างหมอนทองเนี่ยดอกออกขนาดนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าโดยทั่วไปควรจะ
ก็มีอยู่สองร้อยสองร้อยฝามันก็ออกอยู่เราร้อยร้อยร้อยหน่อยหน่อย
ก็ครึ่งหนึ่งเลย
จ้ะ
หมอนทองนี่ออกมาครึ่งหนึ่งก็คือประมาณร้อยกว่าต้น
ใช่ค่ะ
เฉพาะต้นที่สมบูรณ์สุดๆใช่ไหมครับ
ต้นไม่สมบูรณ์เขาก็ออกนะเขาออกออกเหมือนกันค่ะแต่เราไม่เอาไงผลผลผลิตมันออกมาคือต้นเรามันจะจะโทรม
ออกเหรอ จะโทรม อ๋อมันก็ออกกับทุกต้นน่ะ
ใช่
แต่เราเลือกอันเฉพาะร้อยต้นที่มันสมบูรณ์
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเราก็มีการคัดเลือกตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ค่ะ
เพราะเกรงว่าถ้าอนาคตไปข้างหน้ามันจะโทรมไว
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ แต่ว่ามันบำรุงในขนาดนี้ก็ถือว่าครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่เราเตรียมไว้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนกระดุมนี่แหละครับกระดุมนี่เรามันออกสักกี่ต้นครับในหนึ่งร้อยแปดสิบต้นเนี่ย
อืม กระดุมนี่คือเรายังไม่ได้ทำหมดทุกต้นเนาะที่ทำออกมาอยู่ราวสามสิบห้าต้นที่ตัวที่เราทำตอนที่กระทุ่นตาดอกอะจะราวสามสิบกว่าต้น
อ๋อ ก็ สามสิบกว่าต้นก็ถือว่านี่สมบูรณ์สุดแล้วที่เราเตรียมทำไว้
ค่ะ ใช่ ใช่
ก็ขณะนี้ผมจะมาดูกันที่ว่าหมอนทองสองร้อยยี่สิบต้น
ใช่ ค่ะ
ที่ออกมาร้อยกว่าต้นเนี่ยนะครับดอกออกมาเนี่ยเราเห็นแล้วดอกมันเป็นยังไงครับ
ก็ดอกก็สมบูรณ์ทุกอย่าง
คำว่าสมบูรณ์นี่คืออะไรบ้างครับ
คือผลผลผลิตเขาอะจะเขียวทั้งใบทั้งดอกคือเขียวหมด
ใบก็เขียว
ใช่
ดอกก็เขียว
ใช่ค่ะ
ก้านดอกก้านอะไรนี่
คือเขาสมบูรณ์อ่ะ
สมบูรณ์เลย
ใช่
แล้วมีการตกแต่งอะไรไปบ้างหรือยังครับ
เออตอนนี้ยังแต่งยังไม่เสร็จค่ะเราก็เอาเจ้ช่วงปลายๆมันออกก่อนแต่
ปลายยอดอะนะ
ใช่ปลายยอดคือมันจะต้องมาถ่วงตัวที่เราจะต้องเอาไว้อ่ะ
เอาไว้นี่เกิดจากสิ่งที่เราเรียกว่ามั่นใจในคู่หูแล้วเรามีวิธีการฉีดพ่นตัวคู่หูเนี่ยเรากี่วันครั้งยังไงครับ
ใช่ค่ะ ก็ สองอาทิตย์จะพ่นครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ต่อครั้งค่ะหนึ่งชุดน้ำพันลิตรค่ะ
เป็นอย่างนี้มาตลอดเวลาเลย
ตลอดเวลาที่เราทำมาคือเราใช้อย่างนี้ตลอดตั้งแต่เริ่มปลูกอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือความสม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หมอนทองในขนาดนี้นะครับดอกขนาดนี้ต้นหนึ่งเราจะไว้สักกี่ผลกันครับ
ก็มันอยู่ที่ต้นเนาะถ้าต้นมันสมบูรณ์มากก็อยู่เราสามสิบกว่าลูกแต่ถ้าต้นมันจะเล็กอ่ะหนึ่งแล้วก็ไว้ประมาณยี่สิบหรือสิบห้าลูกอะไรเงี้ยได้อยู่เขาจะแข็งแรงอย่างนี้มันมันอยู่ที่ต้นค่ะ
ครับผมอยากจะถามนะครับถ้าคำถามนี้อาจจะแรงไปนิดนึงกล้าดีอย่างไรครับถึงยอมให้ถึงสามสิบลูกต่อต้นนะ
ก็
ซึ่งปกติทั่วไปเขาก็ไม่กล้ากันขนาดนี้ครับผลิตภัณฑ์มันดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ดีอะค่ะ ก็มันอยู่ได้อะค่ะ ก็ต้นก็ไม่โทรมเราก็ทำมาตั้งหลายปีแล้วไม่ใช่แปลงนี้แปลงเดียวนะ แปลงอื่นเราก็ทำยี่สิบกว่าปีหรือสิบห้าปีอะไรเงี้ยของเรามันมีหลายแปลงอะเนาะเราก็ใช้ใช้หมดทุกแปลงอะค่ะ
อ๋อ ครับดังนั้นคาดการได้ไหมครับว่าทุเรียนหมอนทองที่ออกร้อยกว่าต้นเนี่ยถ้ามันเป็นตันนี่เราคิดว่าสามสิบลูกเนี่ยลูกละสักประมาณกี่กิโลต่อลูก
ก็อยู่ราวๆสามโลถึงสี่โล
สามโลถึงสี่โล
อ่าจ้ะ
โอ้โหท่านลองคิดดูกันแล้วกันนะครับว่า ผมจะต้องมาติดตามนะครับว่าพูดเป็นตามนี้หรือไม่ว่าต้นละสามสิบผลนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบผลแล้วก็แต่ละต้นเนี่ยนะครับก็ไว้นะครับลูกนึงเนี่ยนะครับ สามถึงห้าโลถูกไหมครับ
ใช่
สามถึงห้าโลสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์ครับว่าความมั่นใจของเจสุนะครับภรรยาผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับท่านก็จะได้ถือว่าเป็นคำมั่นสัญญาว่าท่านจะทำให้ได้เพราะท่านดูแล้วทุกครั้งที่ท่านทำมา หกเจ็ด ปีคู่หูมหัศจรรย์ก็มหัศจรรย์จริงๆสำหรับท่าน
จ้ะ
อยากจะบอกเรื่องนี้ยังไงให้กับลูกบ้านท่านอื่นๆที่อยู่ในแถบเนี่ยครับจันทบุรีตราดระยองเนี่ยครับผม
จ้ะก็ลองก็ลองเปิดใจใช้ดูนะคะก็ใช้มาก็เห็นผลแล้วค่ะถ้าลองเปิดใจก็จะได้ของดีอะค่ะ
เรื่องโรคเรื่องแมลงมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
เรื่องโรคนี่คือน้อยมากนะเพราะว่ามันเข้าไปรักษาต้นให้ด้วย เออก็บางทีเราตัดผลแล้วเราใช้ตัวเนี้ยพ่นตามโคนนะคะพ่นโคนมัน
อ๋อ อ๋อเรียกว่าล้างโคลนไปด้วย
เออ ใช่ล้างโคนไปแล้วเน่ามันก็จะน้อยมันก็จะไม่มีเท่าไหร่อะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันหายากว่างั้นเถอะ
ครับ ก็ถือว่าเนื่องเรื่องโรคถูกไหมครับ
ค่ะ
เรื่องต้นทุนในอดีตที่ผ่านมาเมื่อ หกเจ็ด ปีก่อนหน้านั้นน่ะกับยุคปัจจุบันที่เราหันมาใช้คู่หูมหัศจรรย์เพื่อการดูแลบำรุงรักษาทำให้เกิดที่เรียกกันว่าทุเรียนสาวเกิดเป็นผลได้เนี่ยเราต้นทุนมันสูงมากหรือน้อยอย่างไรครับบอกผมหน่อยเถอะ
มันมันก็มีสูงนะคะมันก็เราก็ใช้ได้อะค่ะก็อยู่ที่ความพอใจของเราเราจะใช้น้อยใช้มากอะคือมันหลายแปลงเราก็ต้องใช้มากแต่ว่ามันก็ลดต้นทุนลงลดลงระดับหนึ่งอะค่ะ
ครับ
อ่ามันก็ไม่ได้เอ่อแรงเกินไปอะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้ค่ะ
คือทุกคนสามารถแตะต้องได้
<laughs> ใช่
และก็สามารถมีผลผลิตที่มากได้ตามที่เราต้องการ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นวันนี้ครับเราก็ถือว่าเป็นพลังใจอีกพลังหนึ่งสำหรับนักการเกษตรที่ต้องการผลิตภัณฑ์ที่ดีๆเพื่อบำรุงดูแลต้นไม้แม้แต่ทุเรียนสาวอายุสามปีสี่เดือนก็ยังสามารถจะมีผลผลิตได้และเราจะมาติดตามกันครับว่าผลิตภัณฑ์นี้นะครับสวนแห่งนี้เขาจะดำเนินการไปถึงสิ่งนั้นไหมถึงเส้นชัยตรงนั้นหรือเปล่าก็หมายความว่าทุกอย่างเป็นข้อพิสูจน์ไม่มีการพูดแบบลอยๆครับเพราะทุกอย่างมันเห็นด้วยตาเนื้อและเห็นด้วยสัมผัสจากใจของผู้ทำสวนเองวันนี้เราทั้งสองคงต้องขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามว่าใครที่กล้าดีถือดีกับผลิตภัณฑ์อย่างนี้ดีๆอย่างนี้ต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ